ถ่าย
สวัสดีค่ะ นะคะไปค่ะวันนี้นะคะเอายายทองคูณนะคะไปอยู่กับเพื่อนนะคะ เดี๋ยวตามไปนะคะ ตามกันไปเลยนะคะเดินเร็วมากนะคะออกจากบ้านไปนะคะ ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะในงานกฐินนะคะของ หมู่บ้านเรานะคะ วันที่ห้าที่หกนะคะ ควานขับรถนะคะ น้องน้อยก็ไม่สบายนะตามหาคุณยายทองคูณนะ นู่นนะคะเห็นไหมเห็นไหมนะคะ คนมาเริ่มมาเทิมเดินเร็วมากนะคะ อ่าตามกันไปเลยนะคะ ไปไปนะคะ เดี๋ยว จะเอายายไปอยู่กับสามสาวนะคะ วันนี้นะคะไปเล่นอยู่นู่นนะคะเดี๋ยวตอนเย็นก็เอากลับนะคะช่วงบ่ายๆเนาะนะคะ ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็นนะคะก็จะเอายายกลับนะคะ อ่านี่นะคะ เดินเร็วมาก น้อง
ขอเปลี่ยนข้างหนูเมื่อยมือเมื่อยแขนเมื่อยขา
ก็ไม่สบายนะคะลูกชายแม่ควายนะคะเนี่ยเอามาด้วยนะคะ ขี่รถตามยายทองคูณนะ เดินเร็วนะคะนี่คุณพ่อคุณแม่เห็นไหมคะยายนะคะเดินเร็วมากๆเลย อ่าเดี๋ยวขออนุญาตให้นะคะเขาจะเสียวรถนะคะขี่ข้างหลังไม่ได้นะคะ อ่าสองยายเด้อลูกสองยาย กินสองยาย
เห็นแล้วนี่
เออนะคะสองยายจะเอ๋พ่อควาน
อือฮึ
จะเอ๋ลูกชายเขาหันหลัง จับมา
ไม่เห็น เห็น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 แต่หนูเมื่อยมือมากเลยอะ แต่ละแต่ละ ขออนุญาตหันหน้ากล้องทำไมหนูเมื่อยมือ
หันหน้ากล้องอ่ะอ่าให้ยายไปก่อนแล้วกัน สองยาย เดินเร็วมากนะแซงมอไซค์ <laughs> จำอ้ำจำเอ้าจำเอ้าเลยนะคะ นู่น จำเอาจำเอา ก้นใหญ่มากดูเขาเดินเร็วมากนะคะเป็นช้างชราที่แบบว่าเดินเร็วมากๆเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ขานะคะ เดินเร็วสุดๆนะคะดูหลานน้อยก็มองยายใหญ่เลยนะชะเง้อมองนะคะร้อน น้องไม่ค่อยสบายนะคะไข้ทั้งคืนเลยนะคะ วันนี้ยายทองคูณมีเพื่อนแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ ออกกำลังกายบ่อยนะคะแทบทุกวันเลยนะคะคุณยาย ไปไปนะคะ ถึงแล้วนะคะ อีกนิดนึงก็ถึงแล้ว โอ้ยหลานน้อยก็ชะเง้อชะเง้อพ่อเขานะคะ อึ๊บ ไม่ใช่เขาตากข้าวหมดบ่พ่อ
เฮ้ยยาย
โอ้ยเก็บข้าวเขา <laughs> ยายเอ้ย ตากข้าวไหมนี่เข้าทางนี้แหละจะไปไหน ฮะ รู้แล้วมังจีน่ะ ก็หุ่นริมนะจี้ฮะ ยินข้าวเขานะคะตายแล้วกายเด้อกายเด้อป้า
โอ้กินไปแล้วเรียบร้อย เรียบร้อย
เออยายเอ้ย
บ้านเขาเหรอ บ้านเขากินข้าวหมดแล้ว
ยายเอ้ยกินข้าวเขานะคะ ดึงไว้ เหยียบข้าวเขาเหรอ เฮ้ยยาย <laughs> เขาถนัดมาทางนี้นะคะมากัดเด้อเห็นกิน กินมากัดนะกินกินกิน ไปทางนู้น
ระวังระวังไม่ได้วิ่ง
มากัดนะมามา มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วมาถึงแล้ว โอ้ยลูกน้อยก็ไอนะคะ เนาะนะยายทองคูณนู่น เดินเร็วมากแอบกินข้าวเขาด้วยนะตายแล้วนะคะ
มา น้องมาเดี๋ยวหนูอุ้ม
กิน ไม่ต้องน้องมันไม่อยู่หรอกลูก ระวังช้างนะ เดินห่างๆนะกิน นี่นะยายมาแล้วนะคะ ยายอ้วนนะคะ มาถึงบ้านสามสาวดาวซิ่งแล้วนะคะ ยายอ้วนนะคะ ยายอ้วน ไว้ไว้เดี๋ยวยายเตะ เออยายชอบตกใจ ไปทางนู้นไปทางนู้นหาว่าทางนู้น โอ้ยหมา หมาพ่อควานนะคะ ระวังมันงับ มามาไม่ชอบเด็ก มาไม่ชอบเด็ก อ่ามาแล้วนะคะยายคูณนะคะ ยายคูณของเรานะคะน้องน้ำเพชรนะคะ <laughs> น้องน้ำเพชรนะคะ แม่ละอองดาว เห่าเราใหญ่เลย เกณฑ์อย่าทำใส่
อย่าทำใจมัน มันได้ใจ
ครับ โอ้ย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 ยายคูณ ยายคูณ
เอาเวลานะ
ไอ้อันไหนจ้ะ
โน้ช่วยดู
เออหาหกกิโลตกสัตว์ โอ้ยพี่ไอ้ว่า ยายคูณหาเรื่องอะไรยายคูณ ฮะ เออดิ่งแล้วหอช่วยห่วง เอาแล้ว ยายคุณอย่าไปล้วงเขายายคุณ <laughs> นู่นกอดกันใหญ่เลย น้ำเพชรทำไมหันหลังให้อะน้ำเพชร <laughs> ล้วงกันใหญ่ทีนี้ล้วงกันใหญ่ อ่าขออนุญาตนะคะจบคลิปนะคะเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะอะไรหลานน้อยอุ้ย ไม่สบายไหมครับเนาะ อันเนอะครับอุ้ย อุ้ย งอแงนะไม่เอาใครเลย ล้วงเขาใหญ่เลยยาย ยายคิดถึงเขาเหรอ เดี๋ยวไม่ขอขออนุญาตลงไลฟ์ลงคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ